ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็เนื่องจาก ช่วงนี้เป็นเทศกาล นะปีใหม่ หรือจะเป็นตรุษจีน หรือจะเป็นเทศกาลได้พบปะ กันแล้วก็มีการอวยพรให้กัน แต่ถ้าหาก เราจะน้อมคำอวยพร ที่ เป็นอันดับแรก และดีที่สุดนั้น เราก็จะต้องน้อม ของใกล้ตัวเรา นะอยู่กับบ้านกับเรือนอยู่กับที่ทำงาน เราก็จะต้อง ยอมรับเหมือนกัน การที่บุคคล ที่มีหน้าที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ นั่นหมายถึง จะต้องมีบุญวาสนาในภพชาติปัจจุบันนั้น จึงได้มีโอกาส เป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณทวด ก็จึงมีโอกาส นะ รับพรมาก่อน และการที่ เหตุจากการได้รับพรมาก่อน นะจากผู้หลักผู้ใหญ่นั้น เมื่อถึงข่าวถึงการเวลาตนนั้นเป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นปู่ย่าตายายเป็นทวด ก็จะต้องน้อมเสมอสิ่งเหล่านี้ จะต้องให้พรลูกหลานหรือสังคมต่างๆในหน้าที่นั้น เป็นอันดับแรกคืออะไร นะ แต่ผู้เนื่องจากพวกเราทั้งหลายเป็นชาว พุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัย ก็จะต้องระลึกเสมอเรื่อง หนทางของชีวิต แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดกัน นะจำเป็นเหลือเกินที่จะต้อง นะน้อมระลึกคุณอันยิ่งใหญ่ นะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นที่ตั้ง สิ่งแรกที่เราจะต้องกระทำนะก็จะต้องขอพรอันดีงาม จากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งใกล้ตัวเราที่สุด นะก่อนอื่นเราก็จะต้อง บูชาครูบาอาจารย์ของเรา นะถ้าระลึกได้ก็ระลึก ถ้าระลึกไม่ทันเหตุการณ์มันเฉพาะเราก็สามารถ ที่จะนะน้อมขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ในบ้านนั้น นะพรใดๆก็ตามเนี่ยแต่หากว่าผู้ให้บังเกิดเกล้าคุณพ่อคุณแม่ เป็นผู้ที่ให้พรลูกหลาน คุณพ่อคุณแม่นั้น ก็จะต้องฝึกอบรมตนเองมาก่อน แล้วก็กำลังฝึกอบรมตัวเองอยู่เช่นกัน จึงได้ปรารถนา หนทางของชีวิต เป็นไปในแนวทางของตน ซึ่งตนนั้นก็มีความเพียร นะมีความมุ่งมั่น เจริญประพฤติปฏิบัติตน ในมรรคมีองค์แปด นะหรืออริยมรรคมีองค์แปด เพื่อจะให้ใช้ชีวิต อยู่ร่วมกันในกระแสโลก อย่างมีความเข้าใจ อย่างมีความปลอดภัย แล้วก็ดำเนินหน้าที่ของตน เป็นผู้เจริญนะ เพื่อจะให้ ตามคำที่เราให้พร กับลูกกับหลานของเรา นะ แต่สิ่งแรกจะเห็นว่าตนนั้น นะเมื่อเรามีการเรียนรู้อ่อนน้อม นะต่อคุณพ่อคุณแม่ หมายถึงการ เป็นผลทำให้ คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเครื่องตักเตือนคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย ทางอ้อมซึ่งไม่ได้หมายถึงต้อง นะชักพูดจานะต่อคุณพ่อคุณแม่ว่า นี่คือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งนั้นไม่ถูกต้องอย่างนี้ ไม่ต้องบอกคำพูดอย่างนี้เพราะเราจะทำให้ อาจจะไปจาบจ้วงนะผิดพลาดไปจาบจ้วง ถึงคุณพ่อคุณแม่ได้เหมือนกัน นะเพราะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราก็จะต้อง มีการ ระวังแต่เราสามารถแสดงกายภาพของเรา นะดอกไม้ธูปเทียน เทียนแพ นะหรืออย่างหนึ่งอย่างใด หรือมือของเรานะสองมือพนม อ่อนน้อมด้วยการสัมมาคารวะ เพื่อประสงค์จะให้ ท่านนั้น อำนวยอวยพรให้เรา ตามเหตุการณ์นั้นๆ พรเหล่านี้จะได้ประโยชน์สองฝ่ายด้วยกัน ฝ่ายผู้ที่ให้พร ก็เป็นเครื่องตักเตือนตัวเอง ว่าอยู่ในกรอบ ของศีลสมาธิปัญญาหรือไม่ ผู้ที่รับพรนะก็จะต้องน้อม สิ่งที่แสดงกายภาพ เมื่อท่านให้พรนั้น ท่านมีความเพียร รักษาประพฤติปฏิบัติตน ตามที่ท่านให้พรนั้นประการใด ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็จะเกิดขึ้น โดยที่เรา น้อมนะเป็นผู้ที่ สักการะน้อมนั่นเอง ด้วยความเคารพหรือไม่ ด้วยแววตาด้วยคำพูด ด้วยความรู้สึกในใจ ด้วยกายภาพที่เราเตรียมพร้อม ที่การที่เขาเรียกว่า ขอพรจากท่าน นะจะเห็นว่าเรามีความรู้สึก อย่างนี้กันหรือไม่ พรที่ดีที่สุดนั้น ก็จะต้องเริ่มมาจากคุณพ่อคุณแม่ของเรา ครูบาอาจารย์ของเรา และสิ่งที่เราจะต้องระลึก เป็นที่ตั้งก็คือสิ่งที่เป็นสัจธรรมของชีวิต นั่นหมายถึงเราเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็มีหน้าที่ในปัจจุบันอย่างไร ถ้าเรามีหน้าที่ในปัจจุบันของเรา ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณทวดก็ตามแสดงถึงว่า เรานั้นมีโอกาสทำหน้าที่ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่ถึงโอกาส เราก็เป็นผู้ที่ขอพร นะไม่ได้หมายถึงเรา อดีตเราจะเป็นอย่างไร แต่ในภพปัจจุบันที่เรามีการเกิดมานะมีรูปร่างกาย มีสายเลือดมีวิญญาณ มีการต้องเรียนรู้และมีการสั่งสมกุศลต่างๆเพื่อจะนำพาให้ชีวิตของตนนั้นเจริญ แน่นอนนะเราก็จะต้อง นะศึกษาเรื่องพรนั้นศึกษาเรื่องกายภาพที่แสดงออก ศึกษาสิ่งที่ได้ใช้สายตาใช้คำพูด ใช้สิ่งที่ตนมีหน้าที่ในการประกอบอาชีพโดยชอบ การที่เรามีสัมพันธไมตรี กับสังคมนั้น นะเรามีความอ่อนน้อม ต่อสิ่งที่ใกล้ชิดกับเรา หรือไม่นะ ถ้าเราได้มีโอกาสกระทำแล้วสิ่งที่ใกล้ชิดกับเรา เราฝึกเราอบรมตนเองนะ จนมีสภาวะ ที่เกิดขึ้นจริงตามที่เราได้ให้พรนั้นหรือรับพรนั้นด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อม และเราก็มีความเพียรนะ ในการที่จะทำภารกิจหน้าที่เจริญไปด้วยมรรคมีองค์แปด นะเป็นเห็นทำให้จะเห็นว่าเมื่อเราเรียนรู้เราก็ทำมีความเพียร ความสุขความเจริญ นะ เป็นแบบอย่างที่งดงามสืบทอด นะก็ทำให้เราเป็นผู้ที่ยิ่งยิ่งขึ้นในเรื่อง ความเจริญ นะแต่หากว่าเรา ได้ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติชีวิตแนวทางพระรัตนตรัย เชื่อเหลือเกินว่าเราทั้งหลายนั้นก็ได้ฝึก ได้มีการอบรมนะตนเองกันมา ก็มากมายทีเดียว นะเมื่อเราอบรมตนเองมามากมาย เราก็จะมีการเรียนรู้เรื่องความไม่เที่ยง เติมเข้าไปด้วย พอเราเติมความไม่เที่ยงเข้าไปนั่นหมายถึงเราเริ่ม พัฒนาใจของเรานะจนเกิดเป็นที่พึ่งของตนได้ ในโอกาสต่อมานะในเบื้องต้นเนี่ยเราฝึก อบรมการอ่อนน้อมการตอบแทนคุณ นะการขอพรต่างๆพรที่ขอเราต้องมาปฏิบัติตามนะจึงจะสามารถสำลิดผล ของพรนั้นได้ ไม่ใช่รับพรแล้วก็ไม่ต้องประกอบหน้าที่มรรคมีองค์แปดไม่ได้ประกอบสัมมาชีพ ไม่ได้ฝึกสติ ไม่ได้ฝึกถึงใจเขาใจเรา นะเราก็หลงเผลอไผลเผลอเนื้อเผลอตัว นะทำให้ เสียโอกาสของชีวิตกันได้ นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพวกเราทั้งหลายเป็นบุญและวาสนาอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสอยู่ในพระรัตนตรัย ซึ่งจะประกอบไปด้วยสภาวธรรม แห่งความเป็นจริงของชีวิต ก็คือการเวียนว่ายตายเกิด การดับการเวียนว่ายตายเกิดกัน ทุกข์อริยสัจสี่เป็นหัวใจ ของ พระรัตนตรัย นะทำไมต้องใช้คำว่าทุกข์ เพราะเหตุจากการเวียนว่ายตายเกิดนั้น ก็หมายถึงไม่จบไม่สิ้นเวียนไปก็เวียนมานะพบปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเป็น นะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือเป็นสัมมาทิฏฐิ เราก็จะเผลอเนื้อเผลอตัวสร้างกรรมสร้างเวร นะที่เป็นกุศลบ้างอกุศลกันบ้างอย่างนี้ เมื่อเราได้มีโอกาสได้พบได้เจอกันในยุคปัจจุบัน เราก็ขอเข้ามาลาโทษซึ่งกันและกัน นะไม่ทราบเหมือนกัน ว่าท่านผู้นั้นอดีตนั้น สายกรรมวิบากจะเป็นอย่างไรกับเรา เป็นปู่ย่าตายายเป็นครูบาอาจารย์เราหรือไม่ เราไม่สามารถจะรู้อย่างถึงได้ จึงมีการเตรียมตัวระมัดระวังเสียก่อน นะไม่ให้หลงไหล ไปในกระแสแห่ง ความผิดพลาด เติมเข้าไปนะนั้นอย่าใช้โอกาส อันดีในการที่จะไปขอพรภายนอก ควรอย่างยิ่งที่จะต้องขอพรภายในเสียก่อน นะน้อมระลึกเสมอจากคุณพ่อคุณแม่ท่านมีคุณกับเรา ท่านให้เลือดเนื้อ ให้วิชาความรู้กับเรา นะจนเรานั้น มีแนวทางของชีวิต เจริญไปด้วยสัมมาทิฏฐิ นะเหตุจากการที่เราเจริญสัมมาทิฏฐินั้น ก็ทำให้ชีวิตของเรา มีที่ นะพักมีที่ยึด มีที่ แสวงหาความเจริญ ในเส้นทางของโลกก็ดีเส้นทางของการพัฒนาใจก็ดี นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย นะมีโอกาสอย่างยิ่ง ในเทศกาลต่างๆเราจะวิ่งเวียนเดินทาง ไปสร้างกำลังใจตนไปขอพรบ้าง ไปเขาเรียกสร้างสัจจะให้ตัวเองบ้าง ไปแสดงสักการะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ภายนอกกันบ้าง จึงจำเป็นเหลือเกินจะต้องน้อมเรื่องการขอพร สมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องขอพรภายในเสียก่อน นะไม่ใช่เราจะต้องวิ่งไปสู่ภายนอกเสียก่อน นะเหตุจากพรภายใน จากคุณพ่อคุณแม่นั้น จะทำให้เราเป็นผู้ที่เจริญขึ้นอย่างแน่นอนเช่นกัน นะเจริญอย่างไร นะก็เจริญไปด้วย สุขกายสุขใจมีชีวิตที่มีกัลยาณมิตร มีชีวิตที่มีเสน่ห์คือการอ่อนน้อมถ่อมตน นะถ้าหากเรามีการอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะ อย่างไรนะเราก็จะได้พบ สิ่งที่เป็นจริงของชีวิตเรานะไม่ประมาท และก็พร้อมที่จะมีชีวิตอย่างเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ตลอดเวลานะ และทำให้เราได้เห็นว่าเรานั้นฝึกตน นะรู้จักคำที่เรารับพรมา รู้จักการที่เรา ให้พรไป และเราก็จะมีการระลึกสั่งสอนตัวเรา อย่างระมัดระวังนะ พอเหตุจากการที่เราระมัดระวังดังกล่าวนั้น เราก็จะได้สติไปด้วย ได้ทั้งสมาธิไปด้วยได้ความละอายต่อบาปไปด้วย นะสั่งสมไปด้วยบุญกุศล สั่งสมไปด้วยกรรมที่ดี นะทวีคูณไปด้วย กำลังใจนะที่เราจะต้อง ไม่ใช่ชีวิตของเราจะต้อง เจอแต่สภาพ บีบคั้นนะปีกวิเวกเดียวดาย อ้างว้างซึมเศร้า นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพวกเราทั้งหลายมีโอกาสอย่างยิ่ง ในการที่เจริญไปด้วย สัมมาชีพเจริญไปด้วยการอ่อนน้อม เจริญไปด้วยสติสมาธิปัญญา นะหากถ้าเรามีสติสมาธิปัญญาเนี่ยทั้งสามเนื้อ ก็จะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ไปด้วยการใช้ชีวิตในกระแสโลก และใช้ชีวิตตามพระธรรมคำสอน นะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือประโยชน์ตน และประโยชน์ท่านนะ เราจะไม่เป็นผู้ที่ขาดที่พึ่งเนื่องจากเราได้ฝึกได้อบรมตน จากการ ฝึกอบรมทั้งหน้าที่ทางโลกก็ดี นะทั้งพร้อมทั้งมีการฝึกตาม พระธรรมคำสอนก็คือการทานศีลสมาธิปัญญาก็ดี นั้นเราทั้งหลายต้อง เข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆหรืออุบายต่างๆในเทศกาล ที่เราออกจาก จุดที่เราคุ้นเคย ไปสู่จุดที่ไม่คุ้นเคย สิ่งเหล่านี้ต้องน้อมว่าทำไมสิ่งคุ้นเคยทำไม เราไม่มีเพียรความเพียรกระทำให้เกิดบุญเกิดความดีร่วมกัน ก็คือการรับพร การให้พร ด้วยมีที่ตั้งก็คือพระธรรมคำสอน นะเพื่อจะสอนผู้ให้พร แล้วก็สอนผู้รับพรไปด้วย นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีอย่างยิ่ง ในการที่เรามีเทศกาลนะ ลูกหลานก็เดินทางไปสู่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย เหล่านี้ไปพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์กัน ก็ควรจะต้องอ่อนน้อม ขอพรอย่างไรให้พรอย่างไร เพื่อเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน สามารถเข้าถึงให้มีสติปัญญากันอีกด้วย วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ